อย่าให้ข้ออ้างยอดนิยมนะคะ มาปิดกั้นความสำเร็จของคุณเด็ดขาดเลยค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครที่มีเป้าหมายอยู่แล้วนะคะ เราจะรู้ว่าเราควรที่จะตั้งใจที่จะเดินหน้าเข้าหาเป้าหมายของเราค่ะ และการที่เราจะสามารถเดินเข้าหาเป้าหมายของเรา และเป้าหมายเดินเข้ามาหาเรานั้นนะคะ เราจะต้องรู้ว่าห้ามมีข้ออ้างใดๆในการที่เราจะลงมือทำเพื่อพาตัวเองเคลื่อนตัวไปสู่เป้าหมายค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ มีข้ออ้างอยู่หลายข้อค่ะที่เป็นยอดนิยมของใครหลายๆคนนะคะ ซึ่งถ้าวันนี้เราอยากที่จะสำเร็จนั้น เราอย่าได้มีข้ออ้างใดๆนะคะ ข้ออ้างแรกเลยนะคะ ที่คนส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้ในการผลัดวันประกันพรุ่งค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไม่อยากที่จะสำเร็จเร็วหรือว่ามีความรู้สึกว่าฉันอยากจะสำเร็จนะแต่ฉันยังรู้สึกว่าสิ่งนี้มันยังไม่สำคัญนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบก่อนนะคะ และมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันยังไม่สำคัญพอนะคะ เอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้ใครหลายๆคนพลาดในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปสู่เป้าหมาย เพราะคำว่าผัดวันประกันพรุ่งและมักจะมองข้ามว่าสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เราควรจะทำนั้นมันมาทีหลังงานที่เราชอบนะคะ ฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากที่จะประสบความสำเร็จ เราจะต้องเอางานที่สำคัญก่อน งานที่ควรที่จะทำก่อน งานที่ทำแล้วมันจะนำพาเราไปสู่อนาคตนำพาเราไปสู่เป้าหมาย เราต้องเลือกทำงานที่สำคัญจัดระเบียบความสำคัญของกิจกรรม หรือว่างานที่เราต้องทำก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นงานที่เราชื่นชอบ เพราะว่าถ้างานไหนที่เรารู้สึกว่ามันง่ายนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราชอบ แต่มันไม่ได้ทำให้เราไปสู่เป้าหมายนั้น เราอาจจะหลีกเลี่ยง และเอาไปทำทีหลัง หรือว่าถ้าเราทำงานที่สำคัญยังไม่เสร็จ เราควรที่จะทิ้งงานที่ไม่สำคัญออกไปก่อนนะคะ ตัดงานที่ไม่สำคัญออกไปก่อน เลือกเอางานที่สำคัญเพื่อที่จะขับเคลื่อนตัวของเราไปสู่เส้นชัยนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สองนะคะ ข้ออ้างนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ รู้สึกว่าอ้างกันเยอะมากๆเลยนะคะ เช่นวันนี้เหนื่อยแล้วทำงานประจำก็เหนื่อยมากพอแล้ว จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปทำงานที่จะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายนะคะ เพราะเวลาที่คนส่วนใหญ่แล้วทำงานเหนื่อยหนักทางกายนะคะ เหมือนว่าเราอ่ะวิ่งหาความสำเร็จโลกภายนอกนะคะ เราไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากที่จะสำเร็จอยากที่จะไปสู่เป้าหมายนั้น เราจะต้องมาทำงานในโลกภายในของเราก่อนค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ถ้าใครมีความรู้สึกว่าทำงานโลกภายนอกก็เหนื่อยมากพอแล้ว จะเอาเวลาที่ไหนไปแบ่งเวลาเพื่อที่จะหา งานที่รักหางานที่ชอบและงานที่จะทำให้เรามีอนาคตที่มั่นคงยั่งยืนได้นะคะฉะนั้นข้อสองที่หลายๆคนยอดนิยมมากๆเลยก็คือฉันเหนื่อยกายมากพอแล้วฉันคงไม่มีเวลาที่จะไปทำอะไรแบบนั้นอีกนะคะรู้ไว้เลยค่ะว่าวันนี้คุณควรที่จะแบ่งเวลาที่จะมาฝึกฝนตัวเองเกี่ยวกับโลกภายในเพราะว่าถ้าวันนี้เราไม่ฝึกฝนโลกภายในนะคะเราทำงานวิ่งตามหาความสำเร็จภายนอกนั้นเราก็จะไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เลยค่ะและใครหลายๆคนที่ยังมีข้ออ้างว่าเหนื่อยมากพอแล้วจะสามารถเอาเวลาที่ไหนหรือเอาแรงที่ไหนไปทำงานเพื่ออนาคตทำงานเพื่อตัวเองได้อีกนะคะคุณจงกลับมาเริ่มฝึกฝนตัวของคุณเองค่ะฝึกฝนนะคะทำงานโลกภายในของเราอย่างเช่นการที่เรามาวางแผนนะคะว่าเราควรที่จะทำอะไรเพื่อที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าทุกๆวันนี้เพราะคนส่วนใหญ่แล้วนะคะมักจะใช้เวลาทำความฝันเพื่อคนอื่นนะคะฉะนั้นกลับมาทำความฝันเพื่อตัวของเราเองดีกว่านะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สามเลยอันนี้ก็เป็นยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือคำว่าไม่มีเวลานะคะส่วนใหญ่แล้วมักจะทำตัวเองให้ดูยุ่งกันมากมากมายเลยนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะงานที่ยุ่งนั้นนะคะมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายไปสู่ความฝันเลยนะคะฉะนั้นจงรู้ไว้ว่าถ้าเราอยากที่จะสำเร็จจริงจังเราควรที่จะแบ่งเวลาของเราลิสต์เวลาออกมาเลยว่าคุณมีหน้าที่ทำอะไรบ้างในแต่ละวันและในช่วงเวลาหนึ่งของในแต่ละวันมันต้องมีเวลาที่คุณทำเพื่อความฝันของตัวคุณเหมือนกับข้อสองนั่นแหละค่ะถ้าวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราคอยพูดแต่ไม่มีเวลานะคะจริงๆอ่ะคำว่าไม่มีเวลาไม่มีอยู่จริงค่ะเพราะคนสำเร็จทุกคนเขาก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกันและทำไมเขาถึงสำเร็จได้นั่นหมายความว่าเขาก็แบ่งเวลาเพื่อที่จัดสรรให้ตัวของเขาขับเคลื่อนตัวเองไปสู่เป้าหมายโดยการฝึกฝนพัฒนาตัวเองถ้าหากวันนี้เราเองเป็นคนหนึ่งที่อยากสำเร็จยิ่งใหญ่ถ้าเรามัวแต่พูดคำว่าไม่มีเวลาคุณก็จะไม่มีทางมีเวลาตามที่คุณต้องการนั่นแหละค่ะฉะนั้นตัดคำนี้ทิ้งไปและมาเริ่มจัดสรรเวลาให้กับตัวของเราค่ะว่าเอ๊ะสิ่งไหนมันควรที่จะทำสิ่งไหนมันไม่ควรที่จะทำนะคะเราเริ่มฝึกฝนกันได้ค่ะไม่ว่าใครก็ฝึกฝนได้ทั้งนั้นคนสำเร็จกว่าที่เขาจะสำเร็จนั้นนะคะเขาก็ฝึกฝนมาเช่นกันค่ะฉะนั้นทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราควรที่จะรู้ว่าทุกคนมีเวลาเท่ากันฉะนั้นในเมื่อคนสำเร็จทำได้เราก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะจะสรรเวลาแบ่งเวลาให้กับตัวของเราเองค่ะเพราะจริงๆแล้วเราคือต้นเหตุของทุกสิ่งนะคะข้ออ้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามมันเกิดขึ้นเพราะตัวของเราค่ะฉะนั้นเราต้องมา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขที่ตัวของเรานะคะ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองค่ะ ลงมือทำซ้ำๆนะคะ ผิดพลาดยอมรับแก้ไขปรับปรุงเราก็ไปต่อค่ะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการความสำเร็จจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างอะไรไม่สามารถที่จะมาฉุดรั้งความสำเร็จของเราได้เลย